น่าจะออกมาเพื่อให้คนที่ถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ย หรือถ่ายภาพพวกนี้เนี่ย มีการตรวจสอบกัน บางทีก็เป็นไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หมายความว่าบางคนเขาไม่อยากให้ถ่ายภาพเขา อันนี้ในสิ่งที่ผมพอเข้าใจนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอให้ทางรัฐบาลออกมาอธิบาย และต้นสายปลายเหตุมันมาอย่างไงก็อธิบาย มันตรงกับอย่างที่ผมเข้าใจหรือไม่ ถ้ามันไม่ตรง มันหมายความว่าอย่างไรนะฮะ อันนี้ก็จะต้องไปดูว่า แล้วในประเทศอื่นๆ เขามีกฎหมายแบบนี้ไหม ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอะนะ มันมีไหม ก็ต้องมายกตัวอย่าง ข้อดีข้อเสีย ไม่ใช่ผมเป็นผู้ออกกฎหมายได้ ก็จะออกกฎหมายนี้มาใช้ ซึ่งผมก็เคยเล่าสองกฎหมายที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ กฎหมายที่จะออกมาใช้กับพระภิกษุ อันนั้นก็อันหนึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วว่าไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุ กฎหมายที่จะออกมามาตรา 206/1/2 ผมก็แสดงความคิดเห็นไปแล้วว่า ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับ ก็คือจำกัดสิทธิ์ในการที่จะแสดงออก อันนั้นก็ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน กฎหมายข้อนี้ไม่ได้พูดกันก่อน ว่าจะมีการออกกฎหมายข้อนี้มาอย่างตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผยข้อดีข้อเสีย ทีนี้พอจะบังคับใช้ปุ๊บ คนถึงค่อยรู้ว่า อ่ะ มันจะมีกฎหมายแบบนี้แล้วเหรอ แล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย จะถ่ายภาพอะไรก็ไม่ได้ มีแต่หน้าตนเอง มันอย่างนั้นไหม ก็มีความกังวล ก็มีคนเขาสงสัย ฉะนั้นรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่เขียนกฎหมายออกมาแล้วก็ไปนั่งเงียบอยู่ในรูไหน แล้วก็ไม่อธิบาย ประชาชนออกมาพูดเนี่ย ท่านต้องรับฟังเสียงประชาชน แล้วมาชี้แจงว่าใครเป็นคนเสนอนโยบาย กฎหมายข้อนี้ มันจะได้รู้ว่าไอ้ต้นตอไอ้คนเสนอด้วยนะ ว่ามันคิดอะไร อันดับแรกนะ มีคนถามมาบอกว่า ถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นต้องถามหาก่อนว่าใครเป็นต้นเรื่อง ไอ้ใครเป็นคนคิดจะออกกฎหมายข้อนี้เนี่ย PDPA อะไรเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร มันไปลิดรอนสิทธิของใครตรงไหน หรือใครถูกละเมิด อันนี้ต้องชัดเจน ไม่ใช่อยู่ๆ จะมาออกกฎหมายแล้วมาบังคับใช้กับคน 70 ล้านคนโดยที่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรชัดเจนอย่างนี้ ตายพอดีเลย นึกอยากจะออกอะไรมาก็ออกเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวมันก็ออกกฎหมายมาให้ไม่ให้พวกเราใส่เสื้อใส่ผ้ากันเนี่ย ไม่ได้นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่มันดูมีความรู้สึกว่า ผมก็มีความรู้สึกเล็กๆ นะว่า เฮ้ย มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะ จริงๆ เราไปที่ไหน เราไปถ่ายภาพคนนั้นคนนี้ ผมก็ว่าถ้าสมมุติว่า เราพูดคุยกัน ขอร้องกันและอยู่ในเพื่อนในฝูง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เว้นแต่ผมเห็นอย่างเดียวก็คือตำรวจนั่นแหละ ที่ต้องการให้กฎหมายนี้ออกมาน่ะนะ ตอนปฏิบัติหน้าที่ และมันก็มีคนไปถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตอนที่ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าให้ลบข้อมูลนั้น ผมทำปฏิบัติหน้าที่อยู่ ไอ้คนนั้นก็บอกว่าลบไม่ได้ มันเป็นสิทธิของผม ผมว่ากฎหมายอันนี้มันจะไปยุ่งกับตรงโน้น แต่มันจะไม่คงมายุ่งกับชาวบ้านที่มาเซลฟี่นะ ถ้ามามีปัญหากับชาวบ้านที่จะเซลฟี่กันและถ่ายอากินอาหาร ผมว่าบ้าไปแล้วนะ ประเทศที่จะใช้แบบนี้ แล้วผมก็พูดถึงประเทศในยุโรป ในอเมริกา เขาก็ใช้เพียงแค่ว่า เวลาเราไปในสถานที่สาธารณะ เราจะถ่ายภาพที่มันเกี่ยวกับคนหมู่มาก ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ไม่ต้องไปเบิงไปเบลออะไรหรอก แต่ว่าอยู่ใกล้ๆเราในแอเรียใกล้ๆ พอที่ปฏิสัมพันธ์ได้ เขาก็ต้องขออนุญาตก่อนว่าขอถ่ายภาพนะครับ เขาก็ถ่ายก็เท่านั้น ถ้าใครไม่เห็นด้วย ไม่มีคนเห็นด้วยคัดค้านก็ถ่ายกันไป แต่ถ้ามีคนบอก เอ้ย ผมไม่พร้อมจะถ่าย เขาก็กระโดดออก เขาไม่ให้ถ่ายก็เท่านั้น ไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วต้องมาเบลอภาพเนี่ย ไร้สาระ อันนี้ในมุมมองของผมนะ ถ้ากฎหมาย PDPA เนี่ย ถ้าออกมาอย่างนี้ เพื่ออย่างนี้นี่ ถือว่าเป็นไปตามที่ประเทศที่มีความเจริญแล้วเขาออกมากัน แต่ถ้าออกมาจำกัดสิทธิคนไม่ให้แสดงออก ไม่ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะ ก็ไม่ได้หมายความว่าตรวจสอบโดยไม่มีขอบเขตก็ไม่ใช่ ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่จะไปกลัวอะไร ก็ให้เขาถ่ายไปเดี๋ยวคุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ออกมาเป็นคนธรรมดา อันนั้นไม่สามารถจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้ ต้องให้ความเข้าใจกฎหมายที่คุณออกมากับประชาชน ไม่ใช่ออกอะไรมาประชาชนจะใช้ยังไง จะบังคับใช้ยังไง แล้วโดยเฉพาะให้ดุลพินิจเจ้าหน้าที่อีก ตายกันพอดี เจ้าหน้าที่บางคนมันมีดุลพินิจที่ไหน